เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameครับวันทุกท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากแล้วนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวที่มันจะไม่ได้สาระสักเท่าไหร่นะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะสิ่งที่เราทำขึ้นเนี่ยทำขึ้นเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับการวิชาการอะไรได้เลยนะครับโอเคถ้าเกิดท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วนะครับเรามาลุยความบ้าในวันนี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่เรารับเรื่องจากวันนี้นะครับจากคุณวุฒิชัยบิ๊กนะครับบอกว่าพี่ปล่อยนิวเคลียร์หน่อยแฮชแท็กมันบ้ามากแฮชแท็กนะครับจัดไปเลยนะครับในเกมนี้นะครับถามว่ามันมีนิวเคลียร์ไหมบอกได้เลยว่ามันไม่มีนะครับแต่มันก็สามารถจำลองได้โดยการเอาอุกกาบาตเนี่ยไปแทนพลังงานของนิวเคลียร์นะครับเกิดเราเข้ามาตรงนี้ โรงงาน เราก็จะเห็นอยู่ว่านี่เห็นไหม นิวเคลียร์เห็นไหมมันมีรูปนิวเคลียร์อยู่มีคนที่ทำไว้แล้วนะครับแล้วก็อยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเราเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการเซตค่า setting นะครับในการจำลองว่าถ้าเกิดมีนิวเคลียร์ตกทั่วโลกเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมดูดิ ดูเขาจำลองไว้โหดมากเลยครับดูดิ จะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดมีนิวเคลียร์ถล่มทั่วโลกจริงๆเนี่ยสภาพโลกของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ มาท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ กด play เลยนะครับ play ตัวนี้นะครับแสงตรงนี้คือแสงของนิวเคลียร์นะครับที่จะลงตามที่ต่างๆของโลก เราจะค่อยๆเพิ่มมัน นี่นะครับพุ่งมาแล้ว เห็นไหมเห็นปะพุ่งมาแล้วนะครับนี่คือนิวเคลียร์นะครับที่กำลังจะลงเห็นปะตูมตูม ภาพอาจจะดูไม่อลังการเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นการจำลองนะครับถ้าเกิดนิวเคลียร์ตกทั่วโลกเห็นปะ ดูดิ ดูดิโอ้โหลองท่านผู้ชมคิดดูว่านี่คือพื้นแดงๆของพลังงานนิวเคลียร์นะ มันสามารถล้างโลกได้เลยนะครับดูดิ โคตรบึ้มบ้ามอ่ะดูดิ ดูดิ โลกของเราแทบพังพินาศเลยนะครับถ้าเกิดเอานิวเคลียร์เนี่ยมาถล่มโลกจริงๆนะครับนี่ก็อาจจะเป็นการจำลองได้แบบคร่าวๆครับดูดิ โอ้โห บึ้มบ้ามมากๆเลยนะแต่ตามจริงแล้วเนี่ยโลกของเรามันใหญ่มากๆเลยนะครับ โอ้มีอะไรกระเด็นออกมาจากโลกด้วยนะครับ นิวเคลียร์นะลูกเล็กมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเอานิวเคลียร์ที่เรามีทั้งหมดบนโลกตอนเนี้ยก็สามารถทำแบบนี้กับโลกได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นแบบรูปเห็ดอะไรสักเท่าไหร่เลยครับสำหรับ ความบ้านี้นะครับแต่ก็พอนึกภาพออกใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะเราลองไปที่โรงงานใหม่นะครับแล้วเราลอง search หาได้ไหมเข้าไปที่เวิร์กช็อปนะครับลอง search หาคำว่านิวเคลียร์นิวเคลียร์นี่เต็มเลยเห็นปะนี่มีอันนี้ด้วยลองดูนะครับอ่ะนี่นะครับท่านผู้ชม นิวเคลียร์นะครับที่เราเอามาเมื่อกี้นี้มีไหม อ่ะลองอันนี้ดูนะครับอันนี้คือจำลองนิวเคลียร์ถล่มโลกเหมือนเดิมนะครับพุ่งมา จากนอกโลกเลยนะครับอันนี้เป็นเหมือนแบบยิงออกเป็นอวกาศแล้วพุ่งกลับมาอะไรประมาณนี้ นี่ครับ จุ้ม โอ้แรงกระแทกแรงมาก แรงกระแทกนะครับดูดิ จำลองนิวเคลียร์นะครับ ก็จะได้เห็นประมาณนี้สำหรับในเกมนี้นะครับอาจจะไม่ได้เห็นดอกเห็ดอะไรนะครับ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้จริงไม่ได้ดูโหดร้ายอะไรเลยนะ เอาครับผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจำลองว่าถ้าเกิดมีนิวเคลียร์ยิงเข้าโลกเราทั่วโลกจะเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเท่าที่เราจะพอทดสอบได้ภายในเกมนี้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะให้ทำอะไรภายในเกมนี้ก็สามารถบอกกันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แท็กมันมากๆด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แท็กมันมากๆผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับความบ้านนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมอะไรต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สารพัดใจ ที่นี่ใช่ไหมที่เราได้พบกัน มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ อัศจรอหันกรัน